ราคาผมไม่ทราบนะครับ แล้วก็มีดเวอร์ชันนี้ discontinue หรือว่าเลิกผลิตไปแล้ว ตัวนี้เป็นมีดที่ผมยืมมารีวิวนะครับ จากเจ้าของใจดี ขอบคุณเจ้าของมีดมาก ๆ เลยนะครับ ก็เป็นมีดจาก KRM Performance มาในซอง Kydex สี Coyote Brown นะครับ หุ้มแบบนี้ บางคนเรียก Desert Sand Desert Tan อะไรอย่างเงี้ย ก็สีมันจะมีความแตกต่างกันอยู่นะ ซองก็จะเป็นวัสดุ thermal plastic นะครับ ที่เรียกว่า Kydex ยึดไว้ด้วย eyelet ทั้งหมดเลย แล้วเป็นแบบทาโก้คือชิ้นเดียวกัน ยาวตลอดหุ้มด้านหน้า ซึ่งจะมีความแข็งแรงทนทานมากกว่าแพนเค้กทั่วไปนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีช่องสำหรับติดตั้งอุปกรณ์พกพากับเข็มขัด หรือว่าติดกับเป้นะครับ แล้วตัวมีดก็จะอยู่ในลักษณะในซองแบบนี้ โยกไม่มีเสียงนะครับ เดี๋ยวเราลองชั่งน้ำหนักทั้งหมดเลย แล้วก็แยกชั่งดูนะครับผม น้ำหนักอุปกรณ์นะครับทั้งหมดเลย สามร้อยสี่นะครับสามร้อยสี่ กรัม ตัวปลอกและตัวมีดแยกจากกันด้วยการดันแบบนี้นะครับ แยกออก ชื่อรุ่นผมไม่ทราบนะครับ ว่าชื่อรุ่นอะไร เพราะมันเป็นมีดรุ่นเก่า สองร้อยสามสิบสอง กรัม แล้วก็ตัวซองไม่รวมอุปกรณ์ยึดจับนะครับเจ็ดสิบสาม กรัมนะครับ โดยทั่วไปแล้วก็เท่าที่ดูน่าจะเป็นมีดออกแนว Camp knife นะครับเราจะออกแนว bushcraft ยังชีพหน่อย ไม่เชิงเป็นมีด bushcraft ซะทีเดียวนะ บางคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยมีดมันก็ดูแบบเป็นมีดยังชีพได้นะ หรือว่าจะเป็นมีดที่แบบใช้งานเป็นมีดแคมป์อะไรแบบนี้ได้ ก็จริงๆก็ต้องบอกว่ามันใช่อะไรนะครับ มันใช้งานแบบลักษณะนั้นได้เลย มีความยาวของด้ามค่อนข้างยาวอยู่ แล้วก็จะเห็นว่าตัวลักษณะของมีดเนี่ยจะเป็นมีดที่มีลักษณะโค้งนะครับ แล้วก็มีการขยับเคลื่อนไหวของขอบด้านนอกนะ เดี๋ยวเราลองวัดความยาว overall ใบแล้วก็ตัวด้ามอย่างเดียวดูนะครับ หัวท้ายนะครับมีความยาวอยู่ที่ สิบจุดเก้า นิ้วนะครับ ถ้าเป็นเซนคือ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด เซนติเมตรเลย ยาวนะ ใบนะครับ ความยาวอยู่ที่ หก นิ้วพอดี อยู่ที่ สิบห้า เซนหน่อยๆ สิบห้าจุดสอง เซน แล้วก็ด้ามนะครับ ความยาวอยู่ที่ สิบสองจุดสี่ เซนนะครับ ประมาณ สี่จุดแปด นิ้วนะครับ ตัวมีดเนี่ยจะมีความเรียวยาวของใบค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ทรงเป็นลักษณะคล้ายๆเป็น drop point ที่มีการ modify จะสังเกตดูว่าบริเวณสันด้านบนตรงนี้จะมี ramp นะครับสำหรับวางพักนิ้ว แล้วก็บริเวณสันตลอดตั้งแต่ขอบใบจนถึงปลายใบเนี่ยจะเห็นว่ามีการทำ crown นะมนด้านหลังสันมานะครับทำให้มีดเนี่ยดูไม่กระด้างนะ แล้วก็การจับในลักษณะที่ choke front แบบนี้ หรือจะเป็นการล้วงนิ้วมาด้านหน้าแบบนี้ก็ทำได้ด้วย เพราะว่าบริเวณด้านล่างตรงนี้ผู้ผลิตออกแบบเขาได้เว้นส่วนที่เรียกว่า finger choil นะครับสามารถจะวางนิ้วตรงนี้ได้เลย เพราะว่าเป็นส่วนที่ไม่มีคมนะครับ คมก็จะเริ่มตรงนี้นะครับ จับล้วงแบบนี้ได้ ใช้เป็นมีดคล้ายๆเป็นมีดแล่อะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็น food prep เตรียมอาหารแล่ปลาอะไรได้ด้วย แล้วก็ตัวมีดเองเนี่ยจะเหมือนมีรอยการใช้งานมาบ้างนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้หนักหน่วงมาก ปลายเป็นปลายที่เรียวแหลม แล้วก็จะมีความหนาของสันค่อนข้างมากนะ ลองวัดดูนะครับ อยู่ที่ ห้าจุดห้า มิลลิเมตรเลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างหนา นี่ ห้า ห้า มิล ตีซะว่า ห้า มิลนะครับ ประมาณ ห้า มิลแล้วกัน ไม่ใช่ ห้าจุดห้า โทษทีแก้ไข ห้าจุดห้า เนี่ยจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ตรงโคนตรงนี้เลย แต่ถ้าขยับมาข้างหน้าเนี่ยก็จะมีความหนาที่ลดลง ห้าจุดสอง ห้าจุดศูนย์ อะไรแบบนี้นะครับ ส่วนของการเจียใบขึ้นคมในเล่มนี้จะเป็น Hollow grind แบบสูงนะครับ บนใบที่มีความเรียวยาว แล้วก็บริเวณคมจะมีความโค้งขึ้นแบบนี้นะครับ ลักษณะคือเหมือนออกแบบมาให้สไลด์นะครับ ผ่านวัตถุหรือว่าผ่านวัสดุที่มีความ เหนียวนะครับ อย่างเช่นแล่หมูนะครับ แล่ปลาอะไรเงี้ย มันไม่ใช่มีดแล่ปลาซะทีเดียว แต่มันเป็นมีดกึ่งๆแบบใช้เตรียมอาหารด้วย แล้วก็ใช้ game processing ด้วยนะครับ ไม่ได้เป็นอาวุธ ไม่ใช่ไอ้มีด tactical อะไรนะ จะเห็นว่ามีความอ่อนช้อยของใบนะครับ โค้งล่างข้างบนก็ดู gentle ดูละมุนดี ส่วนด้านบนจะมีรูสำหรับทำอย่างอื่น อย่างเช่นร้อยเชือกนะครับ แล้วก็ทำเป็น กาดหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับ ดีไซน์เขาก็ดู clean clean ดี ไม่มีร่องกันลื่นอะไรให้ เจ็บกระดากมือนะครับ ส่วนของใบแล้วก็แกนภายในจะเป็นแบบ full tang คือใช้โลหะชิ้นเดียวกันตั้งแต่ด้านหน้าใบจนถึงบริเวณแกนด้ามด้านใน แล้วประกบวัสดุธรรมชาติเข้าไป ซึ่งในเล่มนี้จะเป็นไม้ น่าจะเป็น มะค่าหรือว่าประดู่นะ ประดู่เสือมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดจะออกสีน้ำตาลส้มๆแบบนี้นะครับ น่าจะไม้ประดู่ลายเสือนะครับ จะเห็นว่ามีความเหลือบแสงเหลือบสีอยู่นะครับ เห็นไหม ผมจะขยายภาพให้ดูเนาะ ไม่ได้เป็นการเพ้นลายนะ นี่คือลายธรรมชาติที่มีในเกรนไม้เลยนะครับ ในเนื้อไม้ สีก็จะออกน้ำตาลส้มสว่าง แล้วเป็นริ้วทองทองสลับกับน้ำตาลเข้มนะครับ เหมือนลายเสือเลย ก็จะเป็น ไม้ที่ทาง KRM Performance เลือกนำมาผลิตด้ามนะครับ ซึ่งก็คัดมาเฉพาะไม้ที่มีคุณภาพดี ไม้หายากเนื้อแข็ง แล้วก็เป็นไม้ที่มีความสวยงามตามธรรมชาติด้วย ไม้สามารถใช้งานได้ยาวนานเมื่อทำ stabilize แล้วนะครับ เขาจะมีเทคนิคการใช้น้ำยา การดูดความชื้น หรือว่าการแทนที่ ความชื้นและน้ำมันในเนื้อไม้ด้วยสารเคมีที่ถนอมเนื้อไม้นั่นเอง ส่วนหมุดยึดก็จะเป็นหมุดยึดทะลุทั้ง สาม ตำแหน่งนะครับ โดยด้านหน้าจะเป็นหมุดทองเหลือง หรือแกนทองแดงล้อมรอบด้วยสแตนเลส ตรงกลางเป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็ท้ายก็เป็นท่อสแตนเลสกลวงสำหรับร้อยเชือกแล้วก็สายล่าม ตัวมีดเองสามารถจะจับได้ถนัดมือแม้ว่าจะเป็นคนที่มือใหญ่หรือเล็กก็ตาม เพราะว่าด้ามมีพื้นที่ให้ grip เยอะมากนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลัง รวมถึงการจับ reverse ก็ได้ด้วยด้วยการออกแบบท้ายที่มีลักษณะสามารถจะเกาะแล้วก็ใช้งานเป็นอุปกรณ์เมื่อจำเป็นจะต้องใช้ยังชีพ ตัว finger choil ใหญ่มี finger guard ด้านหน้าแล้วท้องมีดที่เป็นตัวด้ามก็ทำให้จับ choke มาด้านหลังได้ด้วยนะครับ แล้วก็ มีดเองเนี่ยไม่ได้มีรายละเอียดบอกว่าเป็นโลหะตัวไหน แต่เท่าที่สังเกตดูน่าจะเป็น Bohler K หนึ่งหนึ่งศูนย์ ซึ่งเป็นวัสดุโลหะ Alloy to Steel นะครับที่ผลิตโดยบริษัท Voestalpine คือบริษัทลูกเขาคือ Bohler นะครับในออสเตรีย ซึ่งคุณสมบัติเขาจะคล้ายๆ ดี ทู แต่ KRM เลือก เค หนึ่งหนึ่งศูนย์ มาเพราะว่าคุณสมบัติด้านการป้องกันสนิม แล้วก็การต้านทานการเสียดสีรักษาคมที่ดีมากๆนะครับ ผิวเขาใช้ลักษณะคือเป็น Sand Blast แล้วมา Stone Wash อีกทีก็จะเป็นเทาๆ ไม่มี Mark KRM ไม่มีชื่อรุ่น ไม่มีรหัสอะไรเลยนะครับ น่าจะเป็นมีด custom หรือจะเป็นทดลองผลิตนะครับ ซึ่งชื่อรุ่นผมก็ไม่ทราบว่าชื่อรุ่นอะไร แต่เอาเป็นว่าถ้าพี่ๆชื่นชมชื่นชอบยังไงก็ลองเข้าไปในเพจ KRM หรือว่าไปถามพี่ๆในกลุ่มกันก็ได้นะครับ เพราะว่ามีดบางเล่มเนี่ยผลิตมาน้อยเล่มมากนะครับ เป็นมีดออกแบบทดลองผลิต แล้วก็อาจจะไม่ได้ตั้งชื่อรุ่น หรือว่าตั้งชื่อรุ่น แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ย่อยออกมาจากเวอร์ชันหลักๆ แต่ที่แน่ๆคือหายากมาก แล้วก็มีน้อยมากๆด้วยนะครับ นี่คือ KRM Performance มีดอีกเล่มหนึ่งที่ผมนำมารีวิวให้พี่ๆได้ดูและยืมมาจากพี่เจ้าของที่ใจดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่episode หน้าดูรีวิวย้อนหลังใน playlist KRM Performance แล้วเจอกันครับ HEBI RAIDEN out.